ธุรกิจขายของสดอย่างเช่นเนื้อสัตว์ ต้องเจอกับความท้าทายเฉพาะด้าน ทั้งปัญหาน้ำหนักคลาดเคลื่อนจากการละลายน้ำแข็ง การจัดการสต็อกที่ซับซ้อน และการควบคุมคุณภาพสินค้าหลายสาขา Bplus ERP and POS ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างครบวงจร ปัญหาหลักของธุรกิจขายของสด น้ำหนักที่ซื้อไม่เท่ากับน้ำหนักรับเข้าจริง เพราะน้ำหนักลดลงจากการละลายน้ำแข็งหลังนำออกจากที่เย็น สต็อกคลาดเคลื่อน สินค้าเน่าเสียจากการสั่งซื้อไม่แม่นยำ หรือสูญหายจากการแปรรูป การขายหน้าร้านผิดพลาด ชั่งน้ำหนักไม่ตรง คิดราคาช้า ลูกค้าไม่มั่นใจ การบริหารหลายสาขา ข้อมูลไม่ตรง ตรวจสอบยาก การตั้งหนี้ไม่แม่นยำ เพราะต้องอ้างอิงจากน้ำหนักจริงที่รับเข้าหน้างาน
วิธีแก้ปัญหาด้วย Bplus ERP and POS ระบบสามารถกำหนด allowance รองรับน้ำหนักที่สูญเสียตามประเภทเนื้อได้ เช่น เนื้อหมูสด ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์การรับสินค้าแบบ สอง ขั้นตอนจากใบส่งของชั่วคราว สู่การชั่งน้ำหนักจริง แล้วจึงออกใบกำกับภาษีตามน้ำหนักจริง รายงานเปรียบเทียบสต็อก รายวันเปรียบเทียบน้ำหนักรับเข้ากับน้ำหนักตรวจนับจริง รายสาขาตรวจสอบความผิดปกติ ทั้งการทุจริต หรือการจัดการไม่รัดกุม ระบบยังคำนวณมูลค่าความเสียหายให้อัตโนมัติ หากน้ำหนักขาดเกินเกินกว่า allowance ให้ทำการปรับยอดสต็อก และแจ้งฝ่ายบริหาร
ตัวอย่างการวิเคราะห์จริง เช่น วันที่ สี่ รับเข้ามา หนึ่งพันสี่สิบหกจุดเจ็ดแปด กิโลกรัม เมื่อตรวจนับจริงขาด ห้าจุดเก้าหนึ่ง กิโลกรัม ขาดเกิน allowance ศูนย์จุดหกแปด กิโลกรัม ระบบก็สามารถแจ้งมูลค่าความเสียหายได้ทันที เจ็ดสิบสี่ บาท หรือที่สาขาฉะเชิงเทรารับเข้า สองหมื่นสองพันหกร้อยสองจุดห้าหก กิโลกรัม เมื่อตรวจนับจริงขาดเกิน allowance ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสามสี่ กิโลกรัม ระบบคำนวณทันทีว่ามูลค่าความเสียหาย สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
Bplus ERP and POS ควบคุมสต็อกของสดได้แม่นยำ ลดการสูญเสีย เพิ่มกำไร และบริหารได้ทุกสาขา พร้อมให้คุณใช้งานได้แล้ววันนี้
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ Line at sale B plus